นี่นะครับ ตอนนี้กำลังขนแผ่นหินนะ ไปวางที่ top เคาน์เตอร์นะ เรามาดูกันนี่ ต้องใช้คนขนเนี่ย อย่างน้อยๆ4-5 คนนะ เอาไหวเปล่าไหวเปล่า นี่นะครับ เขาต้องบิดตัว เอาหนึ่งนะครับเอาหนึ่ง ระวังระวังระวัง ซึ่งเจ้าแผ่นหินอันนี้นะครับ เราจะใช้ในการปู top เคาน์เตอร์ให้ลูกค้า ตรงนี้จะเป็นบาร์อาหารทั้งหมดเลย ริมสุดจะเป็นอาหารทอด ตรงนี้จะเป็นอาหารเกาหลีที่เราทำการปรุงสำเร็จมา ตรงนี้เป็นซุป เอายกแล้วยกแล้ว ดูดูดูสี่คน นี่ดูเลยเห็นไหม ใครที่มาทานร้านเรานะ คุณจะได้รู้ว่า top อันนี้เนี่ย เราแบกขึ้นมาด้วยความยากลำบากนะฮะ นี่หลายคนเลย นี่ค่อยๆยก หนักมากคุณผู้ชม มาดูใกล้มาดูใกล้ ความหนาของหินเนี่ยหนามากเลย อ่ะลองดูสิ เห็นนะ เนี่ยเขาต้องวางแผนกันนะ เห็นนะ อีก3 เซนเห็นไหม3 เซนก็ต้องดูด้วยนะ อึ๊บ ดัน ดันเข้าไปแล้ว นี่จบ โอ้โห สวยงามครับ เยี่ยมเลยมาดูใกล้ๆครับ นี่ top หินอันนี้เลย อันนี้คือ top หินเป็นหินแกรนิตนะครับ มันจะมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทาน ซึ่งเป็นแข็งแรงระดับต้นๆของหินเลยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราทำเขาเรียกว่าอะไรอะทำ curve มันออกมาทำบางใบออกมาให้มันเลยออกมาเยอะหน่อย เพราะว่าตรงนี้เราจะเป็นหน้าบานไม้ เวลาน้ำเนี่ยมันหกอ่ะ ตรงนี้เป็นโซน drink เห็นไหมเวลาน้ำหกหรืออะไรตรงนี้เวลาหกมันจะลงพื้นเลย มันจะไม่ลงหน้าบาน หน้าบานก็จะไม่บวมนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการประสานหินเนี่ยคุณผู้ชมมันมีรอยต่ออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็ต้องมีการประสานหินนะครับ มีการเก็บงาน ตรงนี้เข้าฉากเข้าร่องทั้งหมดเลยนะ ซึ่งงานบิวประเภทนี้เนี่ยเราสามารถทำได้กับเคาน์เตอร์ครัวที่เป็นเคาน์เตอร์ปูนด้วยนะครับ แต่อันนี้เป็นงาน built-in ข้างล่างเนี่ยเป็นขาเป็นไม้ HMR ทั้งหมด แต่ถ้ามันวางบน top ที่เป็นเคาน์เตอร์ปูนเนี่ยมันก็จะรับความแข็งแรงได้มากกว่านะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ไม้หนาหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นเคาน์เตอร์ปูนนี่สบายๆเลยนะครับอ่ะซึ่งเคาน์เตอร์อันนี้คุณผู้ชมด้วยความยาวจากสายตาผมเลยนะ น่าจะมีประมาณ 10 เมตรขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราใช้แผ่นหินแค่ 3 แผ่นเองนะครับในการที่จะวางแล้วก็เรียงต่อๆกันเนาะ และตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าเดี๋ยวงานจบแล้วมีปิดหน้าบานครบ เดี๋ยวติดไฟออกมาสวยขนาดไหนอย่าลืมติดตามนะครับ